สวัสดีค่ะ เลขยายมวล คนดูเลขแม่น หลังให้รวยทั้งหมู่บ้าน หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ มาแล้วเลขยายมวล คนดูเลขแม่น หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขนั้น วันนี้ทางทีมงานของเราก็ได้นำเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย นั่นก็คือเลขของยายมวล คนดูเลขแม่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าให้ถูกติดต่อกันมา สาม ครั้งแล้ว ล่าสุดในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ก็ได้ให้มาอีกแล้ว โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า สาม งวดติด episode หก ยายมวล คนดูเลขแม่น สาม งวดติดแล้ว โดยเลขที่ได้มานั้นก็คือหมายเลข เก้า แปด หนึ่ง และ หนึ่ง เจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณค่ะ